สวัสดีสบายดีทุกคน มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้จะพาทุกคนไปตาดสุยเนาะ เพราะว่าเป็นฤดูที่ว่าหมดฝนแล้วเนาะ การเดินทางถือว่าสะดวกสบายเนาะ เพราะว่ามาซุนี้ถือว่าเห็นทางนี้กว้างเลยเนาะ จะเดินทางถ้าเอารถจักรมาถือว่าเอารถจักรไปใกล้กับตาดได้เลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้เอารถจักรมาเนาะ เราจะย่างไปก่อนเนาะมื้อนี้ ไปกันเลยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้จะเข้าป่าไปตาดสุย อยู่หลังภูพู้นเนาะ มากับไอ้ตุ่น บ่าวกำ บ่าวจันไส คือเก่า สายเที่ยวเนาะ เที่ยวป่า ไผแต่งโตก็คืออันลักลอบเข้า คือแต่งโตลักลอบเข้าเมือง <laughs> เนี่ยทางที่เราจะไป เดี๋ยวเราจะไปพู้นเนาะ หลังภูพู้น เที่ยวตาดสุย นี่เนาะ อันนี้ทางด้านลุ่มของห้วยสุย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอยู่เทิง มันจะเป็นตาดเนาะ โอ้ ไอ้ขาว ผักบุ้ง อันนั้นก็เป็นบอนเนาะ เอาไปเฮ็ดแจ่วบอนก็แซ่บ บอนคันนั่นนี่ เฮามาเจอควายป่า โตบักงามๆหนึ่ง อ๋อ บักตุ้ยๆหนึ่ง เขตนี้ถ้าแม่นยามฝนตกน้ำจะท่วมฮอดเทิงพี่น้อง ถือว่าทางนี้เอารถมาได้แล้วเนาะ เพราะว่ายามแล้งแล้วมันบ่ค่อยมื่น เนี่ยก็จะมีชาวบ้านเพิ่นมาแปลงทางเนาะ ให้สามารถเอารถไปได้ แต่เมื่อกี้เฮาย่างมาเนาะ แต่มายามแล้งนี่ วิดฝนแล้ว ถือว่าขี่รถได้ไปฮอดตาดเลยเนาะ โอ้ บ่อนนี้งามหลายเนาะ เมฆเป็นคืออันแผนที่ประเทศลาวเลย มื้อนี้จะมาเฮ็ดสารคดีเนาะ ย่างกันเข้าป่า เบิ่งโลกกว้าง บ่าวกำก็จิถือกล้องจุลทรรศน์เพื่อไปส่องเบิ่งอันสัตว์ป่าเนาะ ว่าอยู่ในอันป่าของเขตนี้จะมีสัตว์อิหยังแน่เนาะ แต่หลักๆก็จิไปตาด แต่เพิ่นก็จะใส่กล้องส่องเบิ่งนกหนูปูปลาเนาะ อันนี้เป็นนายพรานเนาะ บ่าวจันไซเป็นนายพราน เบิ่งไอ้ตุ้นเสียนยิงนก แต่เขาบอกว่าบ่อยากลกคนว่ะ เบิ่งแล้ว หน้าผางามขนาดเนาะ เป็นผาหิน อันนี้เส้นทางที่เราจะไป ถือว่าถ้าเอารถจักรมานี่ก็ถือว่าได้ไปได้สะดวกเลยเนาะ สะดวกสบายเลย มื้อนี้เฮามาก็อยากแลงแล้ว เพราะว่ามานี่ก็ 15 โมง 23 นาทีเนาะ อันนี้เฮาเดินทางมาได้ 1 กิโลแล้วเนาะ กับ 500 เมตร ใช้เวลา 27 นาทีเนาะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยเนาะ ถ้ามาในฤดูหนาวเลย แถวนี้จะบ่ค่อยมีน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางตาดเนาะว่าจะมีน้ำหลายบ่มื้อนี้ ไปกันเลยเนาะ เนาะ ขึ้นมาฮอดทางเทิงก็จะเป็นอ่างน้อยๆที่เก็บน้ำเนาะ สุดก่อนเฮาก็มาแล้วเนาะ แต่สุดนี้มาก็จะเห็นในรูปแบบตอนที่ว่าน้ำมันแห้งเนาะ หรือว่าน้ำลดลง อันนี้ทรงโจร แต่หน้าบ่คือโจร เขียนใส่เสื้อซื่อๆ เดี๋ยวก็จะห้างมองหาปลาคือเก่าเนาะ ວ່າຊິມີປາໃຫ້ໄດ້ກິນບໍ່ມື້ນີ້. ປ້າ ທຸກຄົນ ມາຮອດແລ້ວ ຕາດສຸຍເນາະ. ຖືວ່າຍາມແລ້ງກໍຖືວ່າຍັງງາມຢູ່ເນາະ ເຖິງນ້ຳໜ້ອຍຢູ່ແຕ່ກໍຍັງງາມ. ມື້ນີ້ອ້າຍຕູນເຮົາກໍມານຳ. ຖືວ່າບັນຍາກາດຢູ່ນີ້ເຢັນຂະໜາດເນາະ. ຈຸດນີ້ງາມເລີຍ ຈຸດນີ້ ເໝາະກັບການມານັ່ງພັກຜ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ລົງມາທາງທ້າຍຕາດ ກໍຈະມີບໍລິເວນນີ້ໃຫ້ໄດ້ນັ່ງເບິ່ງນ້ຳຕົກຕາດເນາະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຈະມີອັນປູຫີນເດ້ເນາະ ປູຫີນຈະຢູ່ຕາມນີ້ເລີຍ. ບ່າວດາວໃຈຈະຫາຟືນໄປດັງ. ມາລອບນີ້ຜັກກູດກຳລັງປົ່ງງາມເລີຍເນາະ. ໂອ້ ເປັນຕາແຊບເລີຍ ເອົາໄປຂົ້ວເນາະ. ດຽວບ່າວກຳຈະມາເກັບ. ມື້ນີ້ທີ່ຮ່ວມກັນເດີນປ່າມີອັນເນາະ ນີ້ປ່າບອນ ອຸດົມສົມບູນເນາະ. ຖ້າແມ່ນເຮົາເກັບໄປເຮັດອັນແຈ່ວບອນນີ້ແຊບເລີຍເດ້ນີ້. ກຳຊິເກັບຜັກກູດເນາະ ມື້ນີ້ມາເທື່ອນີ້ເຈີຍອດຂຽວງາມເລີຍ. ອັນນີ້ເອົາໝົດພີ້ບໍ່?
ເອົາເລີຍ
ເນາະ. ໂອ້ ບັກງາມໆ ຖ້າແມ່ນຜູ້ສາວກໍຊອບແຊບນະ ສ່ຳນີ້ນະ. ນີ້ພໍໄດ້ກິນເອົາຜັກກູດເຮົາ. ນີ້ເນາະ ເຮົາໄດ້ມາໂຕໜຶ່ງລະປາ ແລະກະປູຫີນໂຕບັກໃຫຍ່.
ໄອ້ຕຸນມາຍາມໃດກໍ
ใส่ก้อนหิน
ໄປປ່າໄປດົງກໍບໍ່ຂາດເນາະ ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ອ້າຍກໍເກັ່ງແຕ່ຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ລະ ຕຳອັນອື່ນບໍ່ເປັນດອກ.
ມາປ່າມີປີ້ງໝູກັບປີ້ງເປັດຄືເກົ່າ.
ນັ່ງແລ້ວປີ້ງໄກ່.
ນີ້ ປາຫາໄດ້ ອັນນີ້ປາຄໍ່ກັ້ງ. ສູດຕຳບັກຫຸ່ງໄອ້ຕຸນ ໝາກເຜັດຂີ້ໜູ.
ເຜັດນ້ອຍ ເຜັດຂີ້ໜູກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ ຂີ້ໜູນະ.
ເຜັດຂີ້ໜູຕົວນີ້. ມາປ່າມີຕຳຫຸ່ງ
ມາປ່ານຳ
ຕຳປູ. ມື້ນີ້ໄອ້ວັນກໍມາເດີນປ່ານຳເນາະ ລາວກຳລັງເຮັດພາບພະຍົນຢູ່ ທຸບໜັງ
ກຸ້ມຊື້ໜັງເຂັ້ມແທ້
ໜັງຄວາຍ.
ເອົາມາຊີມເບິ່ງດູ.
ເຂັ້ມເຂັ້ມມາ ແຂງກະແຂງ.
ມື້ນີ້ໄດ້ສະມາຊິກເພີ່ມ ຮ່ວມເດີນປ່າ ໄອ້ຕຸນກັບໄອ້ວັນ. ມີໝໍ້ມານຳມື້ນີ້ ຂາດບໍ່ໄດ້ກະຕິບເຂົ້າ.
ໃບມັນເໝືອນປັກ
ໝົກ
ໂອ້ຍ ເປັນຊາດເນາະ.
ໃສ່ຕົວນີ້ນະແມ່ ຮະ ໃສ່ຍາວນະແມ່.
ໃສ່ຜັກກູດ
ກ້ອງມາເຫັນນະ
ໂດຍສູດໄອ້ຕຸນ.
ສູດໃສ່ກ້ອງບຸນມີນີ້ແຫຼະ.
ຖືວ່າເປັນການຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມ.
ໂອ້
ຂີ້ເຫຍື້ອເຮົາກໍຈູດເລີຍ.
ຂີ້ເຫຍື້ອ ຂີ້ເອົາ.
ໜ່ວຍງານປີ້ງຢູ່ໃສລະ?
ໜ່ວຍງານກິນເຂົ້າປ່າ. ທີມງານບໍ່ມັກສະບາຍ ມັກກິນແນວຍາກໆເນາະ.
ກິນກ່ອນເນາະ.
ມາເຮັດກ່ອນກູແລ້ວ.
ໂຕບໍ່ກິນດິບນີ້.
ເມນູມື້ນີ້ກິນເຂົ້າປ່າອີກແລ້ວ ກະປູຫີນ ແຈ່ວຜົງເກືອ.
ນີ້ເມນູກິນເຂົ້າປ່າ.
ຮະ ມະນາວອີກໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່? ເຂົ້າມາ ຫຍັບເຂົ້າມາ.
ແຊບໂລດອັນນີ້ຮະ.
ບ່ວງຄົບກັນຢູ່ ບ່ວງນະ.
ບ່ວງໃນກະເປົາມີ. ນີ້ໆ ຂອບໃຈນຳ.
ເມນູເຂົ້າປ່າ
ນະ ເນາະ ຟ້າຮ້ອນທ້ອງວາບ ສົດແກງ
ຕຳບັກຫຸ່ງ ຕົ້ມໝີ່
ນີ້ເດ້
ຖ່າຍຮູບນີ້ແກງ ນີ້ ເບົາກຳ ດຳເກັ່ງ.
ມາເລີຍຄັບ.
ໂອ້ ກິນແບບບໍ່ມີຄ່າເລີຍວ່ະ. ກິນຢ່າງອະເລັດອະລ່ອຍແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າປ່າ.
ທອດໄວ້ແລ້ວອະ.
ໂອ້ ໄຫນວະ? ຄືຊວນແລ້ວໄຂ່ປາໄວ້ ເອົາໄຂ່ປູປາໄວ້ ໄຂ່
ຕົວປູຊອງອະ ສາມ ສາມ ເອົາໃຈ
ເອົາກິນໄປເລີຍ ເສຍສະຫຼະ
ມັນເສຍ
ແຕ່ວັນ
ມັນ
ເບິ່ງ.
ໄອ້ຕູນມາຕາດມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ ມ່ວນ ມ່ວນ. ຂອບໃຈໜັງເຂັ້ມບຸນມີເດີ ເຂັ້ມໄດ້ໃຈມື້ນີ້ນະ.
ໄອ້ວັນມ່ວນບໍ່ມື້ນີ້?
ມ່ວນຢູ່.
ມ່ວນບໍ່ດາວໃຈ?
ເມື່ອຍ.
ອ້າວ ບ່າວຈະໃສ່ມ່ວນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ມ່ວນອີ່ມຫຼາຍ.
ດຽວເຮົາກໍຈະໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວເນາະບັດນີ້. ມາກິນເຂົ້າປ່າຢູ່ທີ່ຕາດສຸຍ ມ່ວນຫຼາຍມື້ນີ້. ເນາະ ເປັນຕາດທີ່ຢູ່ໃນປ່າເນາະ ຖືວ່າງາມເນາະ ແລ້ວກໍບັນຍາກາດດີເນາະ ອ້ອມຮອບດ້ວຍພູເຂົາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າບ່າວມີຈະພາທຸກຄົນໄປໃສ ແລະ ເຮັດອີ່ຫຍັງອີກເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ບາຍບາຍ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນບັນຍາກາດຕອນກັບ ຖ້າເປັນຕ່າງດ້າວກໍແມ່ນລັກລອບເຂົ້າທາງຊ່ອງທາງທຳມະຊາດເລີຍ.